วัดจากแดงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในแต่ละวันจะมีขยะลอยผ่านหน้าวัดลงสู่อ่าวไทย ไม่น้อยกว่า 2 ตันใน 1 ชั่วโมง พระมหาประนอมธรรมาลังกาโรเจ้าอาวาสวัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการ จึงนำพระและญาติโยมร่วมกันจัดการขยะ แก้ไขปัญหาที่ต้นทาง คือการไม่สร้างขยะ ต่อยอดสร้างอาชีพคนในชุมชน จนเป็นศูนย์การเรียนรู้จัดการขยะอย่างครบวงจร
การรีไซเคิลขวดพลาสติกเป็นจีวรนั้นก็เพื่อแก้ปัญหาขยะพลาสติก แล้วการทำเป็นผ้าธรรมดาเนี่ยเป็นทำเป็นเสื้อผ้าธรรมดาทุกคนก็เห็นอยู่ทั่วไปว่าเอาขวดมาทำเป็นเสื้อผ้า แต่จะทำยังไงให้ผ้านั้นมีมูลค่าสูงสุด นะผ้าที่มีมูลค่าสูงสุดทางด้านจิตใจก็คือผ้าไตรจีวร นอกจากเอาขวดน้ำไปทำเป็นผ้าไตรจีวรแล้วในช่วงโควิดเนี่ยทางวัดเนี่ยก็จะส่วนหนึ่งอบรมภายในวัดสองออกไปยังชุมชนตามวัดตามพื้นที่ต่างๆ
แนวทางการลดขยะให้เหลือศูนย์หรือ Zero Waste ที่สามารถนำขยะไปจัดการต่อ จนแทบไม่เหลืออะไรให้ทิ้งไว้ในสิ่งแวดล้อมของพระมหาประนอม เป็นแบบอย่างของบุคคลที่แสวงหาความรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง โดยเหตุนี้ สถาบันลูกโลกสีเขียวจึงถวายรางวัลลูกโลกสีเขียว ครั้งที่ 22 ประเภทบุคคลให้แก่พระราชวัชรบัณฑิต ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต